เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Home Sweet Home Online เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ หม้อปูโสมก็เรียกได้ว่าเป็น theme park ที่แบบว่ามี skin ที่มาในธีมของสวนสนุกนั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเปิดไป2หม้อละโมบหม้อปูโสมก็จะได้เป็น skin เบลแล้วก็ Heartrocker มานะครับส่วน skin อื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวตามมาเนาะก็จะมีเจ้านิลการเจนนัปเป้ นิพา ติม ยูริ อ่องนะครับ แล้วก็ซีบิงนั่นเองเนาะ ส่วนของที่ limited ที่สุดก็คือระดับตำนานเลยก็เป็นกระเป๋าเจ้านิลการคือน่ารักมาก แต่ว่าก็เดี๋ยวไว้เก็บกัน โดย skin ของผู้มาเยือนเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในหม้อปูส่งก็จะเป็นของออฟนะครับ ก็เปิดขายในร้านขายตรงนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,920 เชี่ยหนุมานก็ไปสรรหาซื้อกันได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมาเล่น Heartrocker ที่ปรับมาใหม่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็โดยทักษะกรีดร้องของเขาเนี่ยจะ slow จากเดิมเนี่ย50 หน่วยเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 80 หน่วยนะครับ แล้วก็ลดลงตามเวลาเนาะ ส่วนเรื่องของทักษะติดตัวก็บวกขึ้นมานะครับเป็น 50 หน่วยจากเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น Heartrocker เลยช่วงนี้นะครับ โดย skin นี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Home Sweet Home Land Parker อ่านถูกปะเป็นเหมือนชุดพี่ฮาร์ดใน MV เพลงใจผูกเจ็บเลยนะ ก็จะเป็นแบบชุดขาวแล้วก็มีแบบมีเสื้อคาดอยู่ที่เอวเนาะ เสื้อคลุมคาดที่เอวกางเกงขายาวสีดำที่สำคัญเลยคือตรงข้อมือเนี่ยจะเป็น กำไลข้อมือหัวใจที่เขาเนี่ยได้มอบให้น้องสาวเขานั่นเองนะครับ ก็ skin จะสวยแค่ไหนในเกมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน จริง ๆ มันก็เป็น skin แบบ ฟรีสไตล์แบบเท่ๆอ่ะผมชอบ skin แนวนี้มาก ผมไม่ค่อยชอบ skin แบบอย่างเงี้ย ของตกแต่งแบบโอ้โห แบบมันดูอย่างเงี้ยจาก skin นี้เลยอ่ะแบบ คือแบบว่าของตกแต่งมันเยอะไปแล้วแบบมันไม่สบายตานะ ส่วนมากผมก็จะเลือกเล่น skin นี้ skin นี้แล้วก็แบบ skin นี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลย มาครับผม อันนี้ก็อยู่กันในด่านวัดล้างฮะกับตีจีน3 คน อาจจะ4ด้วยก็ได้ อาจจะ4คนเลยก็ เกมนี้น่าจะได้สนุกอยู่ฮะผมเล่นแต่กันตันมาตอนแรกว่าจะใส่สัตว์มืด โอเคด้านล่างเขาไม่ได้เปิดนะ เคลียร์เลย คือแบบว่าตั้งแต่เห็นหน้าดอน ก็คือแบบต้องปรับ perk เพราะว่ามีไม้ไหว4 stack แล้วคือแบบว่า ดอนใส่ลบโล่นี่คือโคตรโกงเลย ผมเจอมาแบบโอ้โหร้องไห้เลย โล่ผมรอ15 วิดอนมันตีทีเดียวโล่แตกเวลตันอะ เหลือเชื่อไหมล่ะโอ้ยมาสะบัด ไปลุย แผลแรกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วซีบิง ตีด้วยแก่โอกโอก มาไปประตูมา เอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้เขากำลังแบบว่าเซตแท่งกันอยู่ก็ ให้เวลาเขาได้เซตแท่งกันไปผมคิดว่า เวลานี้ดอนน่าจะแบบว่ากำลัง เฮ้ยไอชา ไปต่อ กีได้เขาหนืด หูอยากแวะตีมันมากเลย แต่ว่า
หลงมั้ง
เราเป็นผีเราก็ต้องรักเดียวใจเดียวหรือเปล่า เราจะหลายใจแบบพี่ตองก็ไม่ได้ โอ้แต่เขาฉีกไปไกลแล้วนะเนี่ย โดดน้ำอีก แย่แล้ว ฉีกลงล่างนะผมต้องดักซ้ายเขาปะ หยิบยาแล้วเหรอปิดประตูทำไมอ่ะ ฉีดยาครับผมเรียบร้อยฮะ
ไม่เจ็บ หลงมั้ง
ฉีดยาไปแล้ว แล้วมีน้ำอีก ขอตั้งหนึ่งแผลก็โดด ไม่ได้ ผมน่าต้องตีธรรมดาก่อน ค่อยกำเคิร์ดนะ คนนี้วิ่งไม่มองหลังเลยแต่คือ เขามีของใช้เยอะอ่ะ การรีวิว skin ของเรามันต่างกัน ใครมันมารีวิวแล้วได้เล่นเกมสนุกสนุกบ้างวะ เหนื่อยทุกเกมเว้ย หล่อโปโตด้วย เฮ้ย เอายังไง เข้าตู้แน่เปล่า นี่ไง เจอการอ่านเกมแบบ500 IQ โหแล้วน้องไอชาผมร้องยับ ไอดอนอันไหนอันไหน โลยัดเลย น่าจะเอาไอ้นี่มาปะลบโลนั่นไง ลบโลจริง เฮ้ยโดนได้ไงอะครับ hitbox คนจีน ฮัลโหล กูซ้ำแน่ <laughs> เด็กแว่น devil มันครอบงำไงมันบอกว่ามึงต้องซ้ำแล้วเนท ร่าง แบบว่า เด็กแว่นในหัวบอกมึงต้องซ้ำแล้วจริงๆเด็กแว่นในหัวบอกมึงต้องซ้ำแล้วต้องเอาออกหนึ่งคนก่อน ไป วิ่งออกขวาโอเค ไอชาก็ได้แต่เอาปิ๊งเลย วันฮิตแล้วเราจะไม่ทางเราจะไม่มีทางปล่อย เราไล่ใครเราก็ต้องไล่สุดหรือเปล่า มานี่ โอเคสองเครื่องเครื่องไหนเสร็จอ่ะ
อุ้ยคันมากคันเลย
ขออนุญาตพังเครื่องฮะ อันน่ะมันรู้ว่าเราสแกนด้วยมันรู้ว่าเราสแกนแล้วมันแบบว่า อันแน่แน่แน่ โอ้ยกัปตันไม่ออก ทีนี้ผมก็อยากแสดงความเท่าเทียม ผมซ้ำซีบิงผมก็ต้องซ้ำไอชาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไร แน่ กันตันดูยูโนกันตันย่า โหหน้ากูเป็นเขี้ยวหนุมานเลยถ้าช็อตเมื่อกี้ผมมีกันตันนะมึงนะแบบกันตันผมออกแบบดวงดีอะแบบออกแบบคนดวงดีอะ เข้าซ้ายไปออกขวาน่าจะโดดหลุมนะ มาโดดดัวแทนเสร็จละ อะไรอะไรอย่าหลอนแน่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  จำเคิร์นไล่เลยแบบฟอนชัว เออ เฮ้ยมันตกน้ำแล้ว ต่อยเลยเอาเลย รับเต็มเต็มแต่ไม่กลัวอยู่แล้วต่อยเลย เดี๋ยวก็ได้เลิกคืนแล้ว ไม่รีบ อ้าวต่อยเลยเออต่อยเลย มาดิมามารวมกันมาจะได้กวาดทีเดียวกูกวาดลานวัดไม่ได้ ว่าจะกวาดลานวัดซะหน่อย อดเลยอดเลย เกมนี้แค่6 นาทีเองนะเนี่ยเขาสวดกันไวมาก แล้วผมก็เป็นตัวเดินไง เดินดีกินข้าวแกง แต่ Heartrocker เป็ดไฟเก่งจะตายนะผมบอกให้ ไอดอนอยู่ไหนวะ ไอ้นั่นมันหาย่อใส่ผมนะ ขวาล่างโดนแน่ ได้20 วิคุณไม่ออกคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังจะอยู่ใน ภัยพิบัติอันใหญ่หลวง ถือยาแล้วมันทำไม มึงมี relic ลบโลก ต่อยเลยขอบคุณ
ตี ด้วยอุปกรณ์
ขอบคุณ ขอบคุณครับเตง โอ้ยโอ้ขอดูก่อน โอ้ ขอเลย ขอญาตเลย ขอญาตโฟกัสเลยเอ้ยแต่มันบ้านเลือดแต่เด็ก โอ้ย โอ้ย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 นอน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 กูไม่กรีดด้วยมาดิอ่ะดิอ่ะดิ แล้วผมไม่กรีดไงผมมีอีโก้ไงมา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  บ้านเลือดบ้านเลือดเหรอ อันแน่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  อันแน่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  อันแน่แน่แน่ ตีตายเหรอ ตีตายเหรอ ไออ่องวันฮิตดอนสองฮิตไอชาสองฮิตว่าไง เอฟวีวัน เฮ้ยธิดา โอ้ขี้โกงอีกแล้ว ยาเยอะเกิน ไม่น่าติดเล่นเลยวะ เฮ้ยแขนสั้น ไป regroup มาดิ หาไอชาอยู่ด้านบน อุ้ยนึกว่าไอชาฉีดยาตกใจหมด อยู่ขวาเหรอ อ้าวเดินมาหน้าโบสถ์แบบนี้ ไปดิเท่าไหร่ เรากรีดสโลไปก่อน
เสริมแรงหน่อยโว้ย
เฮ้ย มีเชิง มีเชิง น่าจะตายนะ
โอ้มานี่เลย ไม่ตรงเลน
ผมไม่ได้ดอนนะผมเสียใจมากเลย น้ำตาผมไหล อาจจะเอตัวเอง อันแน่มันน่าจะไฟแหละ คนจีนเขาแบบว่าไม่ค่อยจะยอมแพ้แต่เท่าไหร่
ตี ด้วยอุปกรณ์
มันไม่ใช่หมดแรงด้วยเขาไม่จำเป็นต้องออกอยู่แล้วแหละเราก็ไม่ได้เสียอะไรถูกปะ อ๋อได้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 
เอ้ย
ไอออกวันทีนะ เอ้า
ที่บอกตี
ยังไงเตงจะเอาจังไหน
ใจมันจะบาดจะบ่
เอายังไง เอายังไงเอายังไงกูยัดนะกูยัดนะเอากูยัด
มานี่เลย ไม่ตรงเลน
สนุกมาก นี่กรีดถวายด้วย แล้วผมยัดเลย สนุกมาก เจออะไรก็ไม่สนุกเท่าเจอตีจีนจริงๆ แต่ถ้าเป็นโหมดแรงเขาน่าจะออกกันยับแหละ เพื่อเอาคะแนนเนาะ ก็ ถือว่าสนุกมาก ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม